สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราที่ร้านบ้านชายนันท์นะคะ ทางด้านของแผนกกระเบื้องเซรามิก วันนี้เรามีกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ มาแนะนำให้สำหรับคุณลูกค้ากับกระเบื้อง COTTO แกรนิโต้สีครีมสไมล์นาโนนะคะ บอกได้เลยว่าทางด้านของแบรนด์ COTTO ที่ผ่านการออกแบบด้วยความปราณีตและสวยงามนะคะ ที่รู้จักกันด้วยสไตล์ความหรูหราแบบนี้เลยนะคะ สีสวยงามนะคะ กระเบื้องของเรายังมีความแข็งแรงและก็ทนทาน มาพร้อมกับพื้นผิวนะคะ ที่มีความมันเงานี่เลยนะคะ ดีไซน์นะคะออกเป็นสไตล์ลายไม้นะคะ มีความหนาให้มาถึง สิบมิลลิเมตรนะคะ แล้วก็ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ นิ้ว หรือว่าขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนั่นเองค่ะ และขนาดความจุของกล่องนะคะ ให้มาถึง สี่ แผ่น สามารถปูได้ หนึ่งจุดสี่สี่ ตารางเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาทางด้านของกระเบื้องสวยๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมกันได้ที่ร้านบ้านชายนันท์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ